คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีเปิดเพลงฟังฟรีทั้งวันไม่ต้องเสียตังค์สักสตางค์เดียว เราใช้ไฟฟรีจากท้องฟ้าโดยมีแผงโซลาร์เซลล์แผงเดียว สำหรับใช้ชาร์จแบตมอเตอร์ไซค์สิบสองโวลต์แล้วก็มาเปิดเพลงฟังในวันไหนที่มีแดด ถ้าวันไหนฝนตกก็ต้องใช้แบตเปิดสำมันในตัวของเขา เราก็ นี่คือต่อ ถอดถอดแบต ถอดแบตออกจากแบต คือเราใช้แผงเปิดฟังได้ทั้งวัน เพราะแดดจ้าวันนี้ ฟังเพลงฟรีก็ขอบคุณที่เข้ามาดูช่องลุงสมพรสอนลูก ก็อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆมาให้ดู ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูลองทำดูนะครับ คือผม ก็ทำฟังอยู่ทุกวันนะถ้ามีแดดผมก็ใช้ แผง ถ้าไม่มีผมก็ใช้ถ่านจากบลูทูธที่ชาร์จไว้ เพราะผมทำสวิตช์ตัดไว้ เวลานั้นมาก็อันนี้คือรื้อให้ดูเฉยๆ ก็ขอบคุณที่ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องลุงสมพร ลองทำดูนะครับ อยู่ที่ไหนก็ใช้ได้ ถ้ามีแผงอันเดียวเปิดได้ทั้งวัน ขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วย ว่าโอ้เปิดเพลงฟรีได้ทั้งวันเนี่ยไม่ต้องเสียสักสตางค์แดงเดียว อันนี้คือเราแนะนำกัน มีสิ่งดีๆก็แนะนำ ขอบคุณมากที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องลุงสมพรสอนลูกไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวมีอะไรจะ ทำให้ดูอีก เผื่อถูกใจ ก็ อย่าลืม บอกเพื่อนๆแนะนำกันด้วยว่าใช้ไฟฟรีได้ เปิดบลูทูธได้ ฟังเพลงได้ทั้งวัน อยากจะฟัง อยู่กลางทุ่งนา กลางสวนทำได้หมด อันนี้คือมีแผงอันเดียวไปวางไว้ ก็ สายเขาก็มีแถมมาจากแผง ก็ขอขอบคุณที่ ติดตามไว้เจอกันคลิปหน้าจากลุงสมพรสอนลูก